ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ตรงท่าเรือราชวงศ์นะ เรากำลังจะไปซื้ออิ่วก้วยเจ๊เกียว แล้วเราจะพาไปว่ามันต้องไปตรงไหน ถ้าเริ่มจากท่าเรือราชวงศ์นะ อาเจอาเจบอกว่ามีร้านใหม่ตรงเนี้ยเหรอ เดี๋ยวมาเดี๋ยวอาจจะแวะร้านข้างทางไปด้วยนะคะ ตรงนี้เคยทำคลิปหนึ่งที่มาเดินตรงนี้ตรงชุดของคลิปที่ไปกล่องซุ่ม กล่องสุ่ม แล้วก็ร้านขายของสิบบาทด้วย อันนี้ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ เจถ้าถึงร้านเปิดใหม่บอกด้วย อันนี้มีผลไม้ หมวก พรมาลี ก่อสร้างนะคะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูร้านที่อาบอกว่าเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่ รองเท้าน่ารักไหมคู่ละหกสิบ เพื่อนๆมาต้องระวังรถกันด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะ คนก็ยังจะเริ่มเยอะกัน เริ่มเริ่มจะเยอะนะ รองเท้านะ นี่ อันนี้เคยถ่ายไปแล้วทีหนึ่ง อ๋อ ร้านนี้เหรอ ร้านนี้เคยเข้าแล้ว เจ๊ อ่าเนี่ยร้านขายของสิบบาทที่เคยมา
เข้าไปดูข้างในก็มีอะไร
อยู่ตรงนี้
เข้าไปดูข้างในไหม
อ่า หมูเปีย ผ่านเซเว่นนะ
ข้าว
อ่ะเจเดี๋ยวมันต้องไปยังไงนะ
มันไกลอ่ะต้องต้องเลยไปถึง ต้องเลยนี่ไปอ่ะไปทางถนนไปไปถนนเจริญกรุงอ่ะ แล้วไปวัดมังกรก่อน
มันต้องไปเดินผ่านซอยสำเพ็งก่อนใช่ปะ
ใช่ก็ได้เหมือนกันไปได้หลายทางหรือจะเดินทางถนนก็ได้
อืม
ตุ๊กตา กับตุ๊กตาอะไรดูนะ
เดี๋ยวเราไปโผล่อีกทีนึงตรง ซอยวัดมังกรแล้วกันนะคะอันนี้ เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะ ต่อนะคะอันนี้เราเดินตรงมาเรื่อยๆแล้วใกล้จะถึงซอยสำเพ็งแล้ว อาจจะมีการถ่ายซ้ำกับคลิปก่อนๆไปบ้างนะแต่เพื่อจะเพื่อที่เราจะได้รู้เส้นทางนะคะ ตรุษจีน อืม เฮ้ยวาเลนไทน์
เออเจ้าเองมาแม่มาผมมาอะไรมาอะไรไล่จัง มาเขามือมาไม่มีใครมาไล่เลย ก็แม่
เลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวขวา อันนี้เป็นซอยสำเพ็งซอยที่มีฟรุ้งฟริ้งมากที่สุด แล้วก็จะมีวันเตรียมวาเลนไทน์แล้ว ตอนนี้เป็นวันที่สามของมกรานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อืมถ่ายยังไงดีอ่ะ อืม เฮ้ย อันนี้น่ารัก อาเจ เจน่ารักอ่ะ
อืมน่ารัก
มี Powerpuff Girl ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมีคนมาหาซื้อของพวกงานวันเด็ก หรือว่าจะเป็นวาเลนไทน์ตรุษจีน ตรุษจีนก่อนแล้วค่อยวาเลนไทน์ ร้านนี้ก็เข้าบ่อยนะ เห็นมีตารางตารางอย่างนี้ เดี๋ยวสุดทางนี้ สัญลักษณ์ต่อไปถ้าสุดทางนี้
ปลอมไม่ปลอม
จะมีร้านทอง เราต้องข้ามถนนด้วยนะ ใกล้จะสุดแล้ว แต่สุดทางแล้วมันจะต้องเลี้ยวซ้ายก่อน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะ มีวอฟเฟิลตรงนี้
อืม
Thing เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ มีน้ำอ้อย นี่ของเซลล์ อันนี้ห้าสิบบาท อืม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  ชุดนอน
เนี่ยถนนเยาวราช
อืม พอออกมาตรงนี้ก็จะเป็นถนนเยาวราชนะคะ สังเกตจากนี่ตรงนี้จะมีร้านทองเล่งหงเล่งหง แล้วฝั่งนู้นก็จะมีเป็น ซูมให้ดู ร้านทองหัวเสงเฮง หัวเสงเฮง เราต้องข้ามถนนไป
เออขึ้นไปก่อน ไปดูกันป่ะ รับโทษไม่ได้ เป็นห้างอีกทางหนึ่ง แต่วันนี้แบบห้างที่
สิงโต ใกล้จะตรุษจีนแล้วนะ วันที่ยี่สิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เลี้ยวตรงนี้นะข้ามถนน เราเข้ามาในซอย อันนี้ซอยอะไรอ่ะ
อ่าเนี่ย นี่เหรอ
จะไม่เขียนว่าทุเรียนเจ๊พาเยาวราช คนเยอะมาก เชอร์รี่นะ
สีฟ้าฟ้าซอยเหล่งหวยเฮียเยาวราชหก
คนจะแน่นนิดนึงนะ เจ้านี้ เจ้านี้เราเคยมาซื้อ เราเคยมาซื้ออันนี้ อันนี้อร่อย อร่อย กระเพาะปลา นี่อะไรอ่ะ จะมีร้านขายขนมปังปี๊บตรงนี้ ปี๊บอยู่ตรงนู้น เขาก็จะมีขายพวกอาหารเจด้วย พวกเนื้อ เนื้อแบบลูกชิ้นเจ หรือว่าไส้เจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีขายกระเพาะปลาของแห้ง ของแห้งต่างๆ เขา
อันนี้อาหารของคนจีน
เห็ด เห็ดนะคะ มันจะเป็นขายของ ขายของชาวจีน ขอเดินเร็วนิดนึงนะ
อ๋อ พริกไทยตรามือที่หนึ่ง
อืม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงเนี้ยนะ พริกไทยตรามือที่หนึ่งที่มีไฟแวบๆแวบๆตรงนี้ เราต้องเดินผ่านตรงนี้นะ อืม พริกไทย เป็ดพะโล้ ขายน้ำ เป็ดย่างอีกแล้ว ร้านนี้ขายอะไร เฮ้ย เฮ้ยเจมีอิ่วกล้วยด้วย
เออใช่
ของทอดนะ อันนี้ก็อิ่วกล้วย เมื่อกี้ก็อิ่วกล้วยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ร้านที่เราจะไปนะ อิ่วกล้วย ขนมของอิ่วกล้วยลักษณะมันก็คือมันจะเป็นแป้งที่ผสมกับมันสำปะหลัง แล้วเอาไปนวดด้วยกัน แล้วทำเป็นเปลือกนะ แล้วก็เอามาห่อกับไส้กะหล่ำปี ใส่เห็ดหอมหมู หมูชิ้น มันก็จะเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม แล้วก็เอาแป้งมาห่อไส้นะ แล้วก็เอาไปทอด ตอนนี้รถติดอยู่ แล้วก็เอาไปทอด แล้วก็นั่นแหละ เสร็จแล้ว มันก็จะกรอบเลย แล้ว แล้วมันก็จะนุ่มๆด้วย ถ้าเย็นมันก็จะนุ่มนะ ข้ามไปตรงนี้นะคะ ข้ามอืม
นี่ นี่รถไฟฟ้าใต้ดิน อ๋อ วัดมังกรอยู่นี่เองที่มีแดงๆเนี่ย เนี่ยแดงๆเนี่ยมีโคมแดงแดงๆ เนี่ย
วัดมังกรพรมแดง โคมแดง โคมแดงตรงนั้นวัดวัดมังกรนะคะ เอียเสงเฮง เอียเสงเฮง เข้าซอยมานะคะ กล้องมันจะสั่นหน่อย ขอขออภัยด้วย เวลาเดินแล้วมันกล้องมันจะสั่นอะ แล้วมันก็จะเร็วด้วยนะ แต่จริงๆเราเดินช้าแล้ว ซอยนี้ใช่ไหมเด็ก
ใช่
นี่ก็มี
อืม เนี่ยเนี่ยนี่ขายขยะใบเจ้าใหญ่ๆ
ขายกระดาษไหว้เจ้าของคนจีน
นี่นี่ แพงหน่อย สองร้อยยี่สิบ
มีศาลเจ้าตรงนี้
ที่นี่มีโชคมีลาภอยู่ที่บ้านเจ้าที่แรง
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก๋วยจั๊บเยาวราช
กรอบกรอบกับลิ้น
ร้านนี้ก็มี อันนี้นะ ร้านนี้ก็มี แต่ยังไม่ถึงร้านที่เราจะไป
คนคอยนะ
ซอยนี้เหมือนจะยังไม่เคยมาเลยนะเพื่อนเพื่อน เออมีขายกับข้าว กับชาย
อืมนี่ไง
อ้าว ถึงแล้ว
ครบแล้ว
ถึงแล้วนะ ร้านเจ๊เกียว เจ๊เกียว
กระเพาะหมูแยก
นะเราจะมาซื้อร้านนี้แหละแล้วถึงเป้าหมายแล้ว
ไม่แข่งขันไม่แย่งชิง บุญกุศลมากมาย
สั่ง
ดังนั้นตั้งแต่ปีนี้เป็น
อาเจกสั่งอาเจกสั่ง
ยี่สิบสี่ปี ฟ้าจะเริ่มต้นขึ้น โชคลาภการเงินจะพุ่งสูง
เอาซื้อราคา
ทุกอย่างจะราบรื่น
กี่ใบสั่งไป
แต่มีคนอิจฉาคุณอยู่ใกล้ๆ
สิบห้าใบ
ขัดขวางโชคลาภของคุณ
อ่าลวกไป
ดังนั้นคุณมักจะรู้สึกว่าไม่ราบรื่น ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะทำให้คุณเกิดภัยโดยไม่คาดคิด อาจารย์จะสอนวิธีจำไว้ว่าต้องทำก่อนเดือนกรกฎาคม พูดให้ชัดคือก่อนวันที่ หก กรกฎาคม นำสร้อยข้อมือจูซาที่มี
จำได้
อาจารย์ติดตัวไว้ ใส่ติดตัวไว้ หรือวางคุณ จูซาพระหลักมีความหมายถึงปัญญาและโชคลาภตำแหน่ง สำนวนโบราณกล่าวว่าคนตัวเล็กนำจูซา ทั้งครอบครัวจะปลอดภัยและโชคดี ไม่เจอคนเลวอีก ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าต้องทำก่อนเดือนกรกฎาคม นำพระหลักนี้กลับบ้านตัวไว้ ไม่มีใครขัดขวางคุณจากความรุ่งเรืองได้
มาด้วยกันเหรอคะ
ยังสามารถช่วยเปิดประตูโชคลาภให้คุณ
ค่ะ
รักษาพระคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ปีนี้เป็นปีที่พลังงานของคุณจะพุ่งสูง ดังนั้นเวลานี้คุณต้องระวัง หากคุณยังสับสน ไม่รู้จะทำยังไงไม่ค่อยสมหวัง ไม่ได้ทำเงินมากนัก ไม่ได้เก็บเงินมากนัก อาจารย์แนะนำคุณ สวมสร้อยข้อมือจูซานำโชคนี้ติดตัวไว้
อาจารย์อาจารย์เยอะอย่างนี้
หรือวางไว้ในเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้ใส่ หมายถึงการเรียกทรัพย์เข้ามา เข้ามาอย่างเดียวไม่ออก นี่คือสร้อยข้อมือจูซาที่มีลูกปัดกิเลส
อาเทมาหน่อยดิลูกครับ ไปวิ่งมาซื้อเอาขนมให้แม่หน่อยดิ
ทั้งหมดได้รับการปลุกเสกโดยอาจารย์ ต้องนำกลับบ้าน
ของมันมีไหม
ปกป้องบ้านและความปลอดภัย เปิดโชคลาภ
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ๊ นี่นะคะ เจเดี๋ยวเดินให้สุดเลย เดี๋ยวเราจะเดินให้สุดซอยข้างหน้านะคะ เหมือนตรงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว เราก็เดินมาสุดซอยแล้วนะคะ พอแหละ เป้าหมายเราสำเร็จแล้ว เรามาจบกันที่
เนี่ยที่สนพลับพลาไชยเนี่ยสน
จบกันตรง
พลับพลาไชยที่นี่
เห็นอาบอกว่าตรงนี้คือสอนอพระพาชัยนะ เรามาจบคลิปกันตรงนี้นะ บ๊ายบายเพื่อน subscribe subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย